สวัสดีครับ เราก็จะมาเจอเรื่องการเรียนการสอนออนไลน์นะครับ ผ่านระบบ Mooc และก็ Webex นะครับ ในที่นี้นะครับให้นิสิตนะครับเข้ามายังเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยทักษิณนะครับ โดยเปิด Google Chrome นะครับ เข้ามายัง เว็บไซต์นะครับ โดยพิมพ์คำว่า www นะครับ .tsu.ac.th นะครับ ก็จะเข้ามายังหน้าเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยทักษิณนะครับ นิสิตเลื่อน scroll bar นะครับ เลื่อนลงมานะครับ อยู่ทางเมนูทางขวามือนะครับ ก็จะเห็นคำว่าระบบการเรียนการสอนออนไลน์นะครับ TSU Mooc นะครับ กดเข้าไปครับ เมื่อนิสิต กดเข้าไปนะครับ ก็จะเปิดหน้าต่างใหม่ขึ้นมานะครับ ก็จะมีแบนเนอร์นะครับ เขียนว่าการเรียนออนไลน์นะครับนิสิตเข้าสู่ระบบครับ รอสักครู่นะครับ ก็จะมีหน้าต่างนะครับของระบบ TSU Mooc นะครับ ซึ่งเป็นระบบ e-learning นะครับ นิสิต สามารถล็อกอินเข้าสู่ระบบได้นะครับ โดยใช้รหัสของนิสิตเองนะครับ รหัสนิสิตก็คือรหัสนักศึกษานะครับ แล้วก็ตามด้วย password นะครับ แต่ทีนี้ผมขอใช้ รหัสของผมนะครับ กดเข้าสู่ระบบครับ รอสักครู่นะครับ ก็จะ มีหน้าต่างขึ้นมานะครับ เปิดหน้าต่างจะมีรายวิชาที่นิสิตได้ลงทะเบียนไว้ในเทอมนี้นะครับ ในเทอมที่1นะครับ ในที่นี้ผมขออนุญาตนะครับ ใช้รายวิชาทรัพย์สินและที่ดินนะครับ ในกรณีที่ผมได้ลงทะเบียนวิชานี้ไว้นะครับ กดเข้าไปที่รายวิชาที่นิสิตได้ลงทะเบียนไว้ครับ เมื่อนิสิตกดเข้าไปนะครับ ก็จะเจอลิงก์ในการเรียนออนไลน์นะครับ กดที่ลิงก์ครับ แล้วก็จะมีลิงก์ข้อมูลนะครับสำหรับการเรียนออนไลน์นะครับ กดลิงก์อีกครั้งหนึ่งครับ รอสักครู่นะครับ ก็จะมีหน้าต่างนะครับ ขึ้นมานะครับ ทางซ้ายมือจะเขียนว่า Cisco Webex นะครับ เป็นระบบที่ใช้สำหรับการเรียนออนไลน์นะครับ สอนสดของอาจารย์นะครับ นิสิตกดยกเลิกไปครับ แล้วก็สังเกตนะครับ มันจะมีคำว่า join from your browser นะครับ ให้นิสิตหาคำนี้นะครับ แล้วก็กด เข้าไปนะครับ เมื่อกดเข้าไปนะครับ จะเจอห้องเรียนนะครับ ห้องเรียนนะครับ แล้วก็เวลาเรียนนะครับ ตามตารางสอนของนักเรียนในแต่ละรายวิชานะครับ แล้วก็ให้นิสิตนะครับ ใส่รหัสของนิสิตเองนะครับ แล้วก็ตามด้วยอีเมลนะครับ อีเมลก็จะมีรหัสนิสิตตามด้วย @tsu.ac.th นะครับ เป็นอีเมลของนิสิตเองนะครับ กด next ครับ เมื่อ เปิดขึ้นมานะครับ ก็จะมีน่าจะเข้าสู่ระบบการเรียนแล้วนะครับ นิสิตกดที่ Join Meeting ครับ เพื่อจะเข้าห้องประชุมครับ รอสักครู่นะครับ เมื่อระบบ เขาเปิดเข้ามาแล้วนะครับ นิสิตก็สามารถเข้าห้องเรียนได้แล้วนะครับ ตอนนี้ นิสิตก็รู้ได้ไงว่าเราเข้ามาในห้องเรียนแล้วนะครับ นิสิต สามารถดูนะครับเพื่อนในห้องนะครับ หรือว่าอาจารย์นะครับว่าเข้ามาในห้องเรียนหรือยังนะครับ โดยกดที่ปุ่มรูปคนตรงนี้นะครับ เมนูด้านล่างนะครับกลมๆรูปคนนะครับ ก็จะมีนะครับ ก็จะมีถ้าเกิดมีอาจารย์อยู่นะครับ ก็จะมีอาจารย์นะครับ แล้วก็มีสไลด์ที่อาจารย์นะครับ แชร์ไว้นะครับ เรามาดูนะครับว่ามีปุ่มอะไรบ้างนะครับ ที่เราสามารถใช้นะครับหนึ่งนะครับเป็น ปุ่มเสียงนะครับ นิสิตสามารถโต้ตอบกับอาจารย์นะครับ โดยใช้ปุ่มเสียงนะครับ โดยกดปุ่มที่ไมค์นะครับ ให้เป็นรูปให้เป็นสีเทาหรือสีดำนะครับ เพื่อจะใช้เสียงในการโต้ตอบกับอาจารย์นะครับ หากนิสิตไม่ โต้ตอบนะครับ ให้นิสิตปิดไว้นะครับ เพื่อจะได้เสียงจะได้ไม่รบกวน เพื่อนที่อยู่ในห้องนะครับ ไม่รบกวนอาจารย์ในขณะสอนนะครับ นิสิต นะครับสามารถเปิดกล้องนะครับ ปุ่มที่ 2 ก็คือ เป็นปุ่มกล้อง นี่สามารถเปิดกล้องของตัวเองได้นะครับ เพื่อจะให้อาจารย์เห็น จอของนิสิตนะครับ เห็นหน้าตาของนิสิตในขณะที่เรียนนะครับ แล้วปุ่มถัดจากปุ่มต่อไปนะครับ ปุ่มที่ 4 เป็นปุ่มแชทนะครับ หรือว่าเป็นปุ่มโต้ตอบพูดคุยนะครับ เป็นกล่องข้อความใช้สำหรับ ส่งให้กับอาจารย์ในขณะที่เรียนนะครับ จะได้ไม่รบกวน เพื่อนที่อยู่ในห้องนะครับ นิสิตสามารถ ส่งข้อความตอบโต้ได้นะครับ ใส่ในกล่องนี้นะครับ พิมพ์เข้าไป ได้เลยครับ เพื่อนก็ในห้องก็จะเห็นข้อความของนิสิตนะครับ อยู่ทางขวามือตรงนี้นะครับ แล้วก็ปุ่มสุดท้ายนะครับ เป็นปุ่มจบ การเรียนนะครับ หรือออกจากห้องนะครับ นิสิตสามารถออกจากห้องนะครับ โดยใช้ปุ่มนี้นะครับ กดปุ่มนะครับ แล้วก็จะมี กล่องข้อความขึ้นมานะครับ เขียนว่า leave meeting นะครับ ให้นิสิตกด leave meeting อีกทีหนึ่งครับ เพื่อจะออกจากห้องนะครับ ในการเรียนออนไลน์ระบบ Mooc และก็ Webex นะครับ ขอจบ การบรรยายนะครับ